วันนี้ก็จะขอถือโอกาสเล่าประมวลสรุปชาดกสั้นๆหนึ่งชาดกนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งชาดกประทับใจครับ เป็นชาดกที่มีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลกับชีวิตเป็นอย่างยิ่ง มีข้อคิดเตือนใจที่ดีที่ปรากฏในชาดกนี้นะครับ ชาดกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชาดกที่จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลสำหรับการดำเนินชีวิตของแต่ละบุคคลอย่างแท้จริงครับ ชาดกที่จะได้อัญเชิญมาเล่าประมวลสรุปในวันนี้มีชื่อว่ามะตะโรทนะชาดกครับ มะตะในภาษาบาลีหมายถึงบุคคลผู้ที่ตายไปแล้ว โรทนะหมายถึงการร้องไห้ ชาดกหรือว่าชาดกะหมายถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต รวมกันเป็นมะตะโรทนะชาดก แปลจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับ เป็นชาดกที่กล่าวถึงการร้องไห้ถึงบุคคลผู้ที่ตายไปแล้ว เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตจะเป็นอย่างไร จะทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร ก็จะได้ฟังในการเล่าประมวลสรุปในครั้งนี้นะครับ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน พระองค์ทรงปรารภถึงกุดุมพี ซึ่งเป็นบุคคลผู้มีทรัพย์มากคนหนึ่งในพระนครสาวัตถี ซึ่งกุดุมพีคนนี้เป็นผู้ที่เกิดความเศร้าโศกเป็นอย่างยิ่ง ถูกความโศกครอบงำ เพราะเหตุว่าพี่ชายของเขาได้สิ้นชีวิตไป เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่าเมื่อพี่ชายของกุดุมพีคนนี้ได้สิ้นชีวิตไป กุดุมพีคนนี้ก็เศร้าโศกเป็นอย่างยิ่ง ถูกความโศกครอบงำ วันๆมีแต่ความเศร้าโศกเสียใจ ไม่อาบน้ำ ไม่บริโภคอาหาร ไม่ทำกิจการงานต่างๆ มีแต่เข้าไปในป่าช้าร้องไห้คร่ำครวญถึงพี่ชายของตน นี่ก็เป็นธรรมดานะครับ ตราบใดก็ตามที่ยังมีความติดข้องยินดีพอใจอยู่ เมื่อพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักเป็นที่พอใจ ก็ย่อมเป็นเหตุทำให้มีความเศร้าโศกเสียใจเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เป็นธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริงที่เกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น วันหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรวจดูสัตว์โลกในเวลาใกล้รุ่ง พระองค์ทรงเห็นอุปนิสัยคือการสะสมมาของกุดุมพีคนนี้ ซึ่งจะได้รู้แจ้งธรรมะถึงความเป็นพระโสดาบัน พระองค์ทรงมีพระดำริว่า เราควรนำเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในอดีตมาแสดงให้กุดุมพีคนนี้ได้ฟัง เพื่อระงับความเศร้าโศกของเขา แล้วเกื้อกูลให้กุดุมพีคนนี้ได้รู้แจ้งธรรมะถึงความเป็นพระโสดาบัน เว้นเราเสียแล้วใครๆที่จะเป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัยให้กับกุดุมพีคนนี้ย่อมไม่มี เราควรที่จะเป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัยให้กับกุดุมพีคนนี้ นี้คือพระมหากรุณาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงมีต่อสัตว์โลก ในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่พระองค์ได้เสด็จกลับจากบิณฑบาตแล้ว พระองค์ก็ได้เสด็จไปยังประตูเรือนของกุดุมพีคนนี้ กุดุมพีคนนี้พอได้ทราบว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมา ก็ได้กราบทูลอาราธนานิมนต์ให้พระองค์เสด็จเข้าไปภายในเรือนของตน แล้วได้กราบทูลอาราธนาให้พระองค์ประทับนั่งบนอาสนะที่ได้ปูลาดไว้ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับนั่งแล้ว กุดุมพีคนนี้ก็ได้ถวายบังคมพระองค์ แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสถามกุดุมพีคนนี้ว่า ท่านเศร้าโศกเรื่องอะไรหรือ กุดุมพีคนนี้ก็ได้กราบทูลพระองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เศร้าโศกเป็นผู้ที่ถูกความโศกครอบงำ ตั้งแต่วันที่พี่ชายของข้าพระองค์ได้สิ้นชีวิตไปพระเจ้าข้า นี้คือคำกราบทูลของกุดุมพีที่ได้กราบทูลแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สดับคำของกุดุมพีคนนี้แล้ว พระองค์ก็ได้ตรัสว่าสังขารทั้งหลายซึ่งก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยปัจจัยปรุงแต่ง ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน สิ่งที่มีอันแตกสลายไปก็มีความแตกสลายไปเป็นธรรมดา จึงไม่ควรเศร้าโศกเสียใจในเพราะเรื่องนี้เลย เพราะเหตุว่าแม้บัณฑิตในปางก่อน เมื่อพี่ชายของตนเองได้สิ้นชีวิตไป ก็ไม่ได้มีความเศร้าโศกเสียใจเลยแม้แต่น้อย เพราะได้เข้าใจตามความเป็นจริงว่า สิ่งที่มีอันแตกสลายไปก็ได้แตกสลายไปแล้ว นี้คือพระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ตรัสกับกุดุมพีคนนี้ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสอย่างนี้ก็เลยเป็นเหตุให้กุดุมพีคนนี้ได้กราบทูลอาราธนาเพื่อให้พระองค์ได้ทรงแสดงเหตุการณ์ในอดีตว่าเป็นมาอย่างไร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงยกเรื่องราวในอดีตขึ้นแสดงก็คือได้ทรงยกมะตะโรธนชาดกนี้ขึ้นแสดงครับ เหตุการณ์ในอดีตมีดังนี้นะครับ ในอดีตกาลในกาลสมัยที่พระเจ้าพรหมทัตทรงครองราชสมบัติอยู่ที่กรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลเศรษฐีตระกูลหนึ่ง มีทรัพย์สมบัติมากถึงแปดสิบโกฏ โกฏหนึ่งก็สิบล้านนะครับ แปดสิบโกฏก็เท่ากับแปดร้อยล้าน ซึ่งก็มีมากเป็นอย่างยิ่ง เมื่อพระโพธิสัตว์เจริญเติบโตแล้ว บิดามารดาก็ได้สิ้นชีวิตไป เมื่อบิดามารดาได้สิ้นชีวิตไปแล้ว พี่ชายของพระโพธิสัตว์ก็เป็นผู้ที่ดูแลทรัพย์สมบัติทั้งหมดแทน โดยที่พระโพธิสัตว์ก็ได้อาศัยพี่ชายของตนเองในการดำรงชีวิตอยู่ เป็นผู้ที่มีชีวิตที่สะดวกสบายเป็นอย่างยิ่ง ไม่มีความเดือดร้อนใดๆเลยแม้แต่น้อย ในกาลต่อมาพี่ชายของพระโพธิสัตว์ก็ได้สิ้นชีวิตลงเพราะเกิดโรคภัยไข้เจ็บบางอย่าง ประชาชนชาวบ้านชาวเมืองและญาติทั้งหลาย ต่างพากันร้องไห้คร่ำครวญเศร้าโศกเพราะการจากไปของพี่ชายของพระโพธิสัตว์ มีพระโพธิสัตว์เพียงคนเดียวเท่านั้น ที่ไม่ร้องไห้ไม่คร่ำครวญไม่เศร้าโศกเสียใจแต่อย่างใด เมื่อพวกชาวบ้านชาวเมืองและญาติทั้งหลายเห็นพฤติกรรมของพระโพธิสัตว์เป็นอย่างนี้ ต่างก็พากันตำหนิติเตียนพระโพธิสัตว์เป็นอย่างยิ่งเลยว่า พวกท่านทั้งหลายจงดูเถิดบุคคลผู้นี้จิตใจหยาบกระด้างยิ่งนัก พี่ชายของตนเองแท้ๆได้สิ้นชีวิตไป เขากลับไม่มีความเศร้าโศกเสียใจใดๆเลยแม้แต่น้อย คงเป็นเพราะว่าเขาอยากจะให้พี่ชายของตนเองตายไปกระมัง เพื่อที่ตนเองจะได้ครอบครองทรัพย์สมบัติแต่เพียงผู้เดียว นี้คือคำตำหนิติเตียนของพวกชาวบ้านชาวเมืองและของพวกญาติ ที่ได้พากันตำหนิติเตียนพระโพธิสัตว์ ต่อไปอะไรจะเกิดขึ้น พระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นบุคคลผู้มีปัญญาจะทำอย่างไร เมื่อพวกชาวบ้านชาวเมืองและพวกญาติทั้งหลายได้กล่าวอย่างนั้น พระโพธิสัตว์ก็ได้กล่าวกับพวกชาวบ้านชาวเมืองและพวกญาติทั้งหลายว่า พวกท่านทั้งหลายไม่รู้จักโลกธรรม ซึ่งเป็นธรรมะประจำโลกก็คือมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทา พวกท่านทั้งหลายเป็นคนเขลาเป็นคนบอดเป็นคนไม่รู้ จึงพากันร้องไห้ว่า พี่ชายของเราได้สิ้นชีวิตไปแล้ว ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วแม้เราเองก็จะต้องตาย เพราะเหตุใดพวกท่านทั้งหลายจึงไม่พากันร้องไห้คร่ำครวญถึงเราบ้างล่ะ หรือแม้แต่พวกท่านทั้งหลายก็จะต้องตาย เพราะเหตุใดพวกท่านทั้งหลายจึงไม่ร้องไห้เศร้าโศกคร่ำครวญถึงตนเองบ้างล่ะว่าแม้ตนเองก็จะต้องตายเหมือนกัน ซึ่งเป็นคำที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเป็นอย่างยิ่งเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ต่อจากนั้นพระโพธิสัตว์ก็ได้กล่าวข้อความที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อไปอีกว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยปัจจัยปรุงแต่ง ย่อมเป็นของไม่เที่ยงเลย สังขารแม้อย่างหนึ่งที่เที่ยงที่ยั่งยืนย่อมไม่มี เมื่อสิ่งที่มีอันแตกสลายไปเป็นธรรมดาได้แตกสลายไปแล้วและจะร้องไห้คร่ำครวญถึงอะไรกันล่ะ นี้คือคำกล่าวโดยประมวลของพระโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นคำที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเป็นอย่างยิ่ง ผลจากการกล่าวความจริงอย่างนี้ ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างไร พวกชาวบ้านชาวเมืองและพวกญาติทั้งหลายของพระโพธิสัตว์ พอได้ฟังคำของพระโพธิสัตว์แล้ว ก็ได้เข้าใจความจริงทำให้ตนเองคลายจากความเศร้าโศกลงได้ พระโพธิสัตว์เป็นบุคคลผู้มีปัญญา จึงสามารถที่จะทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้อื่นได้ ทำให้พวกชาวบ้านชาวเมืองและพวกญาติทั้งหลาย คลายจากความเศร้าโศกได้ตามกำลังปัญญาของตน นี้คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสรุปชาดกนี้ว่า บัณฑิตผู้ที่กล่าวคำจริงทำให้พวกชาวบ้านชาวเมืองและพวกญาติทั้งหลาย คลายจากความเศร้าโศกในครั้งนั้น ก็คือเราตถาคต ซึ่งก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผลจากการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงชาดกนี้จบลง เป็นเหตุทำให้กุฎุมพีคนนี้ ซึ่งเป็นบุคคลต้นเรื่องที่ทำให้พระองค์ได้ตรัสแสดงชาดกนี้ ได้รู้แจ้งธรรมะถึงความเป็นพระโสดาบัน เป็นพระอริยบุคคลขั้นต้น เป็นผู้ที่สามารถดับกิเลสได้ในระดับหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งบุคคลผู้ที่ได้รับประโยชน์จากพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง จากชาดกสั้นๆนี้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงทุกส่วน ล้วนเป็นประโยชน์เกื้อกูลสำหรับผู้ที่มีโอกาสได้ฟังได้ศึกษาอย่างแท้จริง ทุกคำของพระองค์เป็นคำจริงเป็นคำอนุเคราะห์เกื้อกูล เพื่อให้ผู้ฟังผู้ศึกษาเกิดปัญญาเป็นของตนเอง แต่ละคำเป็นเครื่องเตือนที่ดีเป็นอย่างยิ่งในชีวิตประจำวัน เป็นเครื่องอุปการะเกื้อกูลให้เป็นผู้ที่มีความประพฤติที่ดีงาม ทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ ขัดเกลากิเลสซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต ซึ่งได้สะสมมานานแสนนานในสังสารวัฏ จนกว่าจะถึงความเป็นผู้ที่บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสโดยประการทั้งปวง จากชาดกนี้ก็แสดงให้เห็นตรงตามความเป็นจริงว่า ไม่มีสำนักปฏิบัติในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะเหตุว่าการที่จะเข้าใจสิ่งที่มีจริงในขณะนี้ตรงตามความเป็นจริงนั้น ไม่ใช่การไปทำอะไรที่ผิดปกติณที่หนึ่งที่ใด ไม่ใช่การไปทำอะไรตามๆกันด้วยความไม่รู้ แต่เป็นผู้ที่มีชีวิตที่เป็นปกติ และมีโอกาสได้ฟังได้ศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ซึ่งจะเป็นเหตุทำให้ปัญญาค่อยๆเกิดขึ้น ค่อยๆเจริญขึ้นไปตามลำดับ กุดุมพีคนนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนแล้วนะครับ กุดุมพีคนนี้ได้รู้แจ้งธรรมะถึงความเป็นพระอริยบุคคลณที่ใด รู้แจ้งธรรมะถึงความเป็นพระอริยบุคคลในเรือนของตน เพราะอะไรครับ ทั้งหมดทั้งปวงนั้น เพราะเป็นผู้ที่อบรมเจริญปัญญา ได้ฟังพระธรรม ได้ฟังคำจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ดีแล้ว สาระประโยชน์จากชาดกนี้มีมากจริงๆนะครับ เมื่อมีบุคคลสิ้นชีวิตไปแล้ว ต่อให้คนทั้งโลกมาประชุมกันร้องไห้คร่ำครวญถึงบุคคลผู้นั้น บุคคลผู้นั้นก็ไม่อาจฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ บุคคลผู้ร้องไห้มีแต่จะซูบซีด มีแต่จะเสียสุขภาพเท่านั้น ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลย เพราะเหตุว่าสิ่งที่จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลสำหรับผู้ที่ละจากโลกนี้ไปแล้วนั้น มีเพียงอย่างเดียวก็คือทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรทำ ไม่ใช่การร้องไห้ ไม่ใช่การคร่ำครวญเศร้าโศกเสียใจ และข้อที่น่าพิจารณาเป็นอย่างยิ่งอีกประการหนึ่งก็คือ ในระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น บุคคลรอบข้างไม่ว่าจะเป็นบิดามารดา หรือญาติพี่น้องก็ตาม ย่อมสามารถที่จะเป็นที่พึ่ง สามารถช่วยเหลือในกิจต่างๆให้กับเราได้ แต่พอถึงเวลาตาย บุคคลเหล่านั้นไม่สามารถที่จะช่วยเหลือต้านทานไว้ได้เลย กล่าวคือไม่สามารถที่จะเป็นที่พึ่งให้เราไม่ตายได้ ใครๆก็ช่วยเราไม่ได้เลยจริงๆ แม้ว่าจะมีแพทย์ผู้ที่มีความสามารถเพียงใดก็ตาม ก็ไม่สามารถทำให้ไม่ตายได้ จึงกล่าวได้เลยนะครับว่า ทุกคนเกิดมาแล้วต้องตาย ล้วนมีความตายเป็นที่สุดด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นต้องไม่ลืมเลยนะครับว่าทุกคนกำลังจะตาย จะตายเหมือนกับคนที่ตายไปแล้วนั่นแหละ ต่างคนต่างไป ซึ่งไม่มีการรู้ล่วงหน้าได้เลยว่าใครจะตายเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไร แต่ทุกคนกำลังจะตายแน่นอน มั่นใจได้เลยว่าตายแน่นอน ตายทุกคน พอถึงเวลานั้นก็ต้องตายแน่ๆ เมื่อจิตขณะสุดท้ายในภพนี้ชาตินี้เกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ ก็ต้องละจากโลกนี้ไป เมื่อเป็นเช่นนี้ก่อนที่วันนั้นจะมาถึงควรทำอะไร เพราะเหตุว่าถึงอย่างไรแล้วทุกคนต้องตาย ต้องละจากโลกนี้ไปด้วยกันทั้งนั้น ทุกคนกำลังจะตาย ถ้าเห็นว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์ ก็ทำสิ่งนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือทำดีและฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมให้เข้าใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดที่ควรจะเกิดขึ้นก่อนที่จะละจากโลกนี้ไป ซึ่งจะเป็นสิ่งที่มีค่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่จะสะสมสืบต่ออยู่ในจิตเป็นที่พึ่งต่อไปครับ นี่ก็คือการเล่าประมวลสรุปชาดกสั้นๆที่มีชื่อว่ามตโรทนชาดกพร้อมกับสารธรรมจากชาดกดังกล่าวนี้ครับ